สวัสดีครับ สวัสดีนานาที่รักในการตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนานาที่เข้ามารับชมช่องตกปลาช่องของผมนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ผมพาน้ามาหมายนี้อีกครั้งนะครับ หลังจากที่มาแล้วประมาณ สองถึงสาม อี พี ที่แล้วนะครับ เป็นครั้งที่สองของหมายนี้นะครับ ครั้งแรกก็มันนะครับ ส่วนครั้งนี้จะเป็นยังไงยังไม่รู้นะครับ ก็น้ำไหลนะครับ ไหลแรงนิดนึงนะครับ ก็จะลองดูนะครับ ผมไม่ได้มาหมายนี้ประมาณสองเดือนนะครับ ก็มาลองดูนะครับว่าปลามันจะเข้าหรือเปล่า ที่ไม่ได้มานะครับ เพราะว่า เข้ามาลงข่ายนะครับ ดักหน้าดักหลังเลยนะครับ ก็เลยไม่มานะครับ เพราะปลาไม่เข้านะครับ ก็วันนี้ดูแล้วไม่มีอุปสรรคใดทั้งสิ้นนะครับ ก็จะลองดูนะครับ ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงแล้วครับ วันนี้มาสายนะครับ ก็ เสียเวลานะครับ เดี๋ยวลงเบ็ดกันนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไง มาลุ้นกันครับ หวังว่าคงได้นะรอบนี้ นี่ครับ ปลาตัวแรกมาแล้ว มาพร้อมกับจอกเลยเนี่ย แค่ประมาณนี้ แบบนี้โดนจนได้ครับสวย ครั้งที่สามนะครับถึงได้ตัวนี้ ครับก็ เมื่อกี้นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อชุดนี้เมื่อกี้นะครับคันหลังแรกเลยนะครับ หลังนู้นนะครับ ลงเบ็ดไปประมาณสัก นับหนึ่งถึงประมาณสิบนะครับ อีกาเข้าไปหนึ่งตัวนะครับผมไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะครับถ้าไม่เห็นก็คือว่า กล้องมันตัดไปก่อนนะครับแล้วผมเอาปลาขึ้นอะไรเสร็จแล้วผมถึงมาดูในกล้องนะครับเป็นปรากฏว่ากล้องมันตัดไปนะครับ ก็ ถ้าเห็นก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่เห็นก็ผมจะบอกว่า ในในกล้องมันไม่เห็นนะครับก็โคตรเสียดายมากนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สองดูนะครับ วันนี้ได้อีกามาหนึ่งแล้วนะครับลุยต่อครับ เอา มาหนึ่งตัวครับลูกปลาพันปลา ครับแล้วนะ ปิดกล้องพอดีครับ ไม่ได้เห็นเลย โอ้เสียดายเลยครับ ผมปิดกล้องไว้นะครับถ้าชาร์จแบตอยู่นะครับแล้วปลามันเข้านะครับเป็นปลา ผมนะครับ เกือบไม่ได้นะครับเบ็ดง้างแล้วนะครับ ดีที่ยังตักทันนะครับ ไซส์ก็ประมาณสัก ห้าหกขีดได้มั้งครับ โอเคนะครับ หลังเดียวกันกับที่ได้อีกาเลยนะครับ หลังเดียวกันเลยครับ หมานอยู่หลังเดียวครับตอนนี้ ลุ้นกันต่อครับ
บอกว่า นี่ก็ปลูกได้ป่ะนี่ คุยได้ก้นแปลงพักเลยค่ะ ไม่ครับ เราจะไม่ปลูกผักใส่แปลง เป็นบ้า
นี่ ดูครับ
เราจะต้องปลูกแพรอะไร
ในกล้องมีแต่ไซส์เล็กๆเอ้ยนอกกล้องนี่เป็นไซส์ใหญ่ๆ
แต่ถ้าเกิดว่า มันจะสร้างความรู้สึกให้กับลูกค้า แล้ว คือ มึงเอาวางอย่างนี้ มึงรู้สึกไหม แม่งอย่างดอกทัดคงทัดไฟ ดูยักว่า
อีกหนึ่งแล้วครับ
ทัดไฟก็อิโมชันเนลเนี่ยของมันนี่นะ
เอาเลย อีกหนึ่งตัวครับ เอาเลย นี่ มาอีกหนึ่งแล้วครับ ก็นะครับ มาแล้ว ฟังดูเหมือนฝนจะตกนะฮะ เราต้อง รอดูก่อนนะครับ ถ้าฝนตกก็คงต้องกลับนะครับเดี๋ยวผมเก็บร่มเก็บกล้องก่อนนะครับ ถ้าไม่ตกเดี๋ยวถ่ายต่อนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งตัวไซส์ใหญ่ๆเลย หลุดครับ โคตรเสียดายเลย เอาแล้วก่อน นี่ครับยังอยู่อีกหนึ่ง ครับก็ เดี๋ยวชุดนี้สุดท้ายนะครับ หมดชุดนี้ก็กลับนะครับ ตอนนี้ก็สามโมงครึ่งนะครับ ผมจะอยู่จนถึงประมาณสัก สี่โมงนิดๆนะครับ ได้ไม่ได้ไงก็กลับครับ ก็เรื่อยๆครับ ตอนนี้แบตจะหมดแล้วด้วย ลุยต่อครับ เอาเลยครับ มาขนาดนี้ นี่ ปลาขะแยงน้อยครับ ตะเพียนใหญ่ครับ ยกเลยนี่ครับนี่อย่างนี้คือที่เรียกตะเพียน ครับก็ ผมเก็บไปเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สี่โมงกับอีก สี่สิบห้านาทีนะครับ ถือว่า เป็นการที่อยู่ นานกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับปกติ บ่ายสองบ่ายสามผมก็กลับแล้วนะครับ แต่วันนี้ปลามันเข้านะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ ก็สำหรับไม้นี้นะครับ ดูบรรยากาศไม้ครับนี่ครับสภาพ เป็นลักษณะหัวโค้งนะครับเป็นน้ำไหลนะฮะ ผมเคยมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งครับครั้งแรกนะครับส่วนครั้งนี้ครั้งที่สองนะครับ สำหรับหมายนี้นะครับก็มาดูปลากันนะครับ เดี๋ยวจะจ้างให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับ ดูครับดูตัวปลาสักก่อน เหมือนกล้องจะไม่ชัด นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ สองกิโล เห็นไหมน่าจะเห็นนะครับ สองกิโลกับอีกสามขีดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะปล่อยพวกตัวเล็กลงกลับเหมือนเดิมนะครับก็จะเอาเฉพาะตัวที่ พอได้กลับนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบนะครับ ก็สำหรับ อาทิตย์หน้านะครับผมอาจจะมาที่นี่อีกนะครับต้องดูก่อนว่า น้ำมันจะหยุดไหลหรือเปล่านะครับถ้าน้ำหยุดไหลก็คงโตมาไม่ได้นะครับเพราะปลาไม่เข้าอยู่แล้ว สำหรับที่นี้มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ